สวัสดีครับวันนี้นะครับผมมาอยู่กับ Most Best Car กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับมดหยิบมาเป็นเจ้าตัวรถ Toyota New 4 นะครับผมเป็นตัว Legender นะครับโฉมล่าสุดโฉมปัจจุบันเลยนะครับผมแล้วก็คันนี้เป็นตัวรถปี 2021 นะครับผมมาพร้อมกับเป็นตัวรุ่นท็อปสุดตารางเลยนะครับผมเป็นตัวรุ่น 2.8 นะครับผมขับ 4 4 Drive นะครับเลขไมล์ขับใช้งานไปน้อยมากๆนะครับเพียง 53,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับสำหรับคันนี้นะครับผมไม่รวมตัวป้ายทะเบียนนะครับผมป้ายทะเบียนคืนเจ้าของเก่านะครับมาพร้อมกับเป็นตัวรถสีขาวมุกสวยๆหล่อๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวเบื้องต้นครับมดจะพามาชมภายในภายนอกนะครับผมกันก่อนเลยนะครับเดี๋ยวราคามดจะบอกในระหว่างคลิปกันเลยนะครับมาเริ่มมาจากด้านตัวโคมไฟหน้าเขานะครับผมสวยๆหล่อๆแบบนี้นะครับมาพร้อมกับเป็นตัวโคมไฟหน้า double projector นะครับผมเป็นโปรเจคเตอร์2ดวงนะครับแล้วก็คาดไฟ LED Daytime Running Light ในตัวโคมเลยนะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกนะครับคู่หน้าออกศูนย์ออกโรงงานแบบ LED นะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับเขามีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ตัวกล้องมอง 360 องศานะครับมาพร้อมเป็นตัวกล้อง 3D ให้เรียบร้อยนะครับโลโก้ Toyota ครอบแก้วตรงกลางนะครับผมกันริ้วรอยนะครับ ตัวยางนะครับผมดอกยางแน่นๆพร้อมใช้งานหล่อๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เป็นตัวยางมิชลินเลยนะครับแล้วก็ตัวล้อแม็กเป็นล้อแม็กอลอยขอบ 20 ลายออกศูนย์ออกโรงงานเช่นกันนะฮะคันนี้เป็นสีขาวมุกหลังคาสีดำเงา black top สวยๆหล่อๆแบบนี้นะฮะกระจกข้างนะครับเป็นสีเดียวกับตัวหลังคานะครับสีดำเงาหล่อๆนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวปลายกระจกมีให้เรียบร้อยแล้วก็มาพร้อมกับเป็นตัวกล้องมองด้านข้างให้เรียบร้อยแล้วเช่นกันนะฮะมือจับประตูปิดเปิดเป็นแบบโครเมียม4บานนะครับกันศาสตร์นะครับติดออกศูนย์ออกโรงงานทั้งหมด4บานเลยนะครับสำหรับตัวรุ่น 2.8 นะครับเขาจะมาพร้อมกับเป็นตัวเบาะหนังสีดำตัดสลับคลิปกับสีขาวสวยๆหล่อๆแบบนี้นะครับแล้วก็ได้เป็นตัวปรับไฟฟ้าทั้งคู่หน้าเลยนะฮะรอยสติกเกอร์นะครับติดอยู่ครบอยู่พร้อมเลยนะครับโครงสร้างรถเดิมๆนะครับบอดี้รถเดิมๆทั้งหมดนะครับคันนี้นะครับเป็นรถบ้านรับจากมือเจ้าของสดๆร้อนๆเลยนะครับรถเพิ่งเข้ามาถึงที่บริษัทเลยนะครับตัวชุดเครื่องเสียงเขาก็จะได้เป็นตัวชุดเครื่องเสียงตัว JBL นะครับยกชุดออกศูนย์ออกโรงงานให้เรียบร้อยแล้วนะฮะตัวนี้ พวงมาลัยนะครับเป็นแบบ multifunction นะครับผม มีเป็นตัวระบบ Cruise Control นะครับให้เรียบร้อยแล้วนะครับล็อกความเร็วคงที่อัตโนมัตินะครับแล้วก็ตัว Keep Lane Sensor นะครับเซนเซอร์เตือนก่อนการชนนะครับเขามีให้เรียบร้อยส่วนของฝั่งมัลติมีเดียเพิ่มเสียงลดเสียงและรับสายวางสายนะครับมีให้เรียบร้อยแล้วสามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้เลยระบบ Paddle Shift นะครับผมแล้วก็เลขไมล์ครับขออภัยครับผมคันนี้ขับใช้งานไปเพียง 52,000 กิโลเมตรเท่านั้นครับผมแล้วก็ตัวจอนะครับ touch screen ออกศูนย์ออกโรงงานมาพร้อมกับเป็นตัวกล้องมอง 3D ให้เรียบร้อยนะฮะตัวระบบแอร์แบบระบบดิจิตอลนะครับตัวปุ่มปรับ four นะครับ traction control ตัวช่วยในการลงที่ลาดชัน แล้วก็ด้านในตัวนี้นะครับรองรับการชาร์จไร้สายให้เรียบร้อย จุดวางแก้วน้ำตรงกลาง 2 จุดนะฮะกุญแจออกป้ายแดงครบๆนะครับผม 2 ดอกนะครับแล้วก็ตัวเกียร์เป็นตัวระบบเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะครับคาดคอนโซลลายไม้ตรงกลางสีดำนะฮะเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถนะครับผมแล้วก็มีระบบ auto start stop ให้เรียบร้อยนะครับระบบช่วยในการการลื่นไถล Eco Mode Normal Mode และ Sport Mode นะครับสามารถปรับโหมดการขับได้ถึง 3 โหมดเลยนะฮะมีเป็นตัว kick sensor ให้เรียบร้อยนะครับผมตัวนี้นะครับแล้วก็ตัว Parking Sensor Mode เปิดปิดฝาท้ายนะครับตัวปุ่ม Push Start นะครับผม เดี๋ยวมดพามาชมด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังห้องโดยสารก็จะประมาณนี้เลยนะครับเบาะนี่ค่อนข้างที่จะไม่ช้ำเลยนะครับ แล้วก็ห้องโดยสารค่อนข้างที่จะกว้างขวางเลยนะครับ ตัวรถเดิมๆทั้งหมดเลยนะครับ หลังคาสีดำนะฮะแล้วก็ที่ปรับ control แรงลมแอร์ด้านหลังนะครับสำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะครับ หัวด้านบนหัว USB Type A นะครับผม ชาร์จแบตได้เลย แล้วก็ด้านล่างเป็นหัวชาร์จปลั๊กอเนกประสงค์นะครับผมสามารถเสียบชาร์จได้นะครับสำหรับผู้โดยสารด้านหลังเวลาเดินทางไกลๆนะครับ ตัวดิสเบรก4ล้อนะครับดิสเบรก4ล้อสำหรับคันนี้นะครับ แล้วก็ไฟท้ายแบบ Full LED นะฮะไฟเลี้ยวนะฮะของ Legender เขาจะแบบวิ่งนะครับผมแบบ Sequential ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สัญลักษณ์ Sigma 4 ขับ 4 นะครับเรียบร้อยแล้วก็ติดมาให้เรียบร้อย แล้วก็ตัวสัญลักษณ์ 2.8 Legender นะครับฝาท้ายแบบไฟฟ้าครับ ใช้งานเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสแบบนี้กล้องหลังนะครับ ติดออกศูนย์ออกโรงงานแบบ built-in มาให้เรียบร้อยนะครับ ตัวสติกเกอร์นะครับผมสำหรับฝาท้ายนะ ติดอยู่ครบอยู่พร้อมรอยเม็ดอาร์คก็เรียงเดิมสวยๆ ชัดเจนนะครับ หัวน็อตครับไม่เคยมีรอยแกะรอยขันหรือรอยถอดนะครับ ท่านใดสนใจหรือมองหาอยู่นะครับผมเป็นคันนี้เลยนะครับสำหรับตัว New Fortuner นะครับเป็นตัว Legender 2.8 4 Drive ขับ 4 นะครับเร่งไมล์ขับใช้งานไปเพียง 50,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ส่วนราคานะครับตั้งขายของเขานะครับ เพียงแค่ราคา 1,259,000 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับคันนี้นะฮะสำหรับท่านใดสนใจนะครับรีบเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับผมถือว่าออปชั่นคุ้มๆแล้วก็ได้เป็นตัวสเปคตัวท็อปไปเลยนะครับ แล้วก็ได้ตัวเครื่องยนต์ 2.8 เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านใดสนใจหรือมองหานะครับ ไม่ว่าจะซื้อเงินสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์ซื้อเงินสดนะครับ ลองเข้ามาชมตัวรถดูตัวรถตัวจริงกันก่อน หรือว่าเข้ามาทดลองขับกันก่อนกันได้เลยนะคุยราคาต่อรองราคาหน้างานเคส by case ได้เลยนะครับ หรือท่านใดที่จัดไฟแนนซ์นะครับทักมาปรึกษาสอบถามรายละเอียดเอกสารเกี่ยวกับอาชีพของท่านนะครับเป็นรายบุคคลเพิ่มเติมได้เลย โทรติดต่อมาหาเบอร์โดยตรงกับมดได้เลยนะครับที่เบอร์ 098 ครับ 490 ครับ 39นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะเบอร์ 098 นะครับ 490 นะครับ 2739 นะครับยังไงไม่ทิ้งลิงก์ contact นะครับช่องทางติดต่อไม่ว่าจะเป็นตัวลิงก์ไลน์ ID Line นะครับผมหรือว่าจะเป็นตัวเบอร์โทรนะครับรวมไปถึงแฟนเพจ Facebook หลักนะครับเอาไว้ติดตามกับมดกันมาดูก่อนได้เลยนะครับผมลองคลิกเลือกตัวรถหรือว่าท่านใดสนใจลองติดต่อโทรเบอร์มาหากับมดโดยตรงได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับมดก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ